สวัสดีครับมาพบกับโกอุ๊ นางเพ็ญ วันนี้ มีเมนูอะไรกับมาดู ผัดเผ็ด ปลากระป๋อง ผักนอกกับอย่างเดียวนะครับว่าหมูเทียมต้องต้องว่าหมูเทียมกับนอผัดเผ็ดปลากระป๋องนี้ เริ่มเลยครับนี่มีขมิ้นข้าวด้วยครับ อันนี้หมูทอดฟัง เอากันเลยครับ อืม คำโตๆเลยครับเลยครับ อืม น้ำหวานเทียมครับ อืม อืม <coughs> ให้กับกระเทียม ฟับ กระเทียมโปะลงไปครับ อืม แล้วก็ ราดครับ ขี้มิ้นข้าวโปะลงไปครับ อืม อืม เผ็ด ร่อยครับ อืมหัวเทียม เป็นไม้หัวเทียมเป็น นี่ครับ อืม อืม นี่ครับฝั่งนี้หมูทอดครับ อืม เผ็ดกระเทียมเห็นไหม กระเทียมนี่มีความเผ็ดร้อนแซ่บๆ อืม
เตรียมมาวอร์ม
กระเทียม นี่ครับ กระเทียมปูน อืม อืม ว่ากับตัวนี้แบบปองนี่เอามา กางแกงกับไส้กางแกงไม่ใช่ยำนี่ ปลาเครื่องแกง กินร้อยอ่ะ อืม นี่ครับ อืม ยิ้มกับทุกคน แซ่บมาก คลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับ